สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนต่อไปที่หลานจะได้เรียน เป็นบทที่ 59 อ่านตามปู่นะครับ บทที่ 59 อีกครั้งครับ บทที่ 59 59 มีเลข 5 กับเลข 9 ครับ พยัญชนะตัวแรกของบทนี้ อ่านว่ากอไก่ อ่านตามนะครับ กอไก่ อีกครั้งครับ กอไก่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าจอจาน อ่านตามครับ จอจาน อีกครั้งครับ จอจาน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอเด็ก อ่านตามครับ ดอเด็ก อีกครั้งครับ ดอเด็ก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอชฎา อ่านตามครับ ดอชฎา อีกครั้งครับ ดอชฎา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอเต่า อ่านตามครับ ตอเต่า อีกครั้งครับ ตอเต่า พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอปะตัก อ่านตามครับ ตอปะตัก อีกครั้งครับ ตอปะตัก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าบอใบไม้ อ่านตามครับ บอใบไม้ อีกครั้งครับ บอใบไม้ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าปอปลา อ่านตามครับ ปอปลา อีกครั้งครับ ปอปลา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าออ่าง อ่านตามครับ ออ่าง อีกครั้งครับ ออ่าง สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระอัว อ่านตามครับ สระอัว อีกครั้งครับ สระอัว สระอัว ประกอบไปด้วย ไม้หันอากาศ ซึ่งหลานจะเห็นอยู่ข้างบนออ่าง และมีวอแหวนอยู่ข้างหลังออ่าง นี่คือสระอัวครับ กอไก่สระอัว อ่านว่า กออัวกัว อ่านตามครับ กออัวกัว อีกครั้งครับ กออัวกัว จอจานสระอัว อ่านว่า จออัวจัว อ่านตามครับ จออัวจัว อีกครั้งครับ จออัวจัว ดอเด็กสระอัว อ่านว่า ดออัวดัว อ่านตามครับ ดออัวดัว อีกครั้งครับ ดออัวดัว ตอเต่าสระอัว อ่านว่า ตออัวตัว อ่านตามครับ ตออัวตัว อีกครั้งครับ ตออัวตัว บอใบไม้สระอัว อ่านว่า บออัวบัว อ่านตามครับ บออัวบัว อีกครั้งครับ บออัวบัว ปอปลาสระอัว อ่านว่า ปออัวปัว อ่านตามครับ ปออัวปัว อีกครั้งครับ ปออัวปัว ออ่างสระอัว อ่านว่า ออัวอัว อ่านตามครับ ออัวอัว อีกครั้งครับ ออัวอัว อ่านทบทวนครับ เริ่มบรรทัดที่ 1 นออานา ตออาตา นาตา มออีมี บออัวบัว มีบัว ลออะละ อออ ละอ มออามา นออีนี มานี สออุสุ ดออาดา สุดา อ่านบรรทัดที่ 1 ทั้งหมดครับ นาตามีบัว ละอ มานี สุดา ต่อไปบรรทัดที่ 2 ครับ ลอแอะและ ทออาทา ดออาดา และทาดา มออามา ดออูดู บออัวบัว มาดูบัว วออีวี รออะระ มออีมี วีระมี อ่านบรรทัดที่ 2 ครับ และทาดา มาดูบัว วีระมี บรรทัดที่ 3 ครับ กอแอะแกะ เลข 1 ตออัวตัว แกะหนึ่งตัว ชออาชา ลออีลี ชาลี มออีมี พอแอะแพะ ชาลีมีแพะ เลข 2 ตออัวตัว สองตัว อ่านบรรทัดที่ 1 ใหม่ครับ นาตามีบัว ละอ มานี สุดา และทาดา มาดูบัว วีระมีแกะหนึ่งตัว ชาลีมีแพะสองตัว จบบทที่ 59 ครับ